โอเคครับ สวัสดีครับเป็น LINE Rangers ก็ตามคำขอครับ สุ่ม GACHA เปิด 200 สักรอบแล้วกันนะ ใจเย็นใจเย็น ขอยืดญาตินิดนึง เอาอะไรดีอะ มีตัวให้เลือกเปล่า มันกดดูตรงไหนได้บ้างหรือเปล่า รายละเอียดเรนเจอร์ตัวใหม่ๆครับ มันทำไว้หรือเปล่า New Special Regular Up Schedule Super Leonard Day Bonus Ruby GACHA Odd นี่ปะ ไม่มี เคยครับ ไม่มีบอก ฉะนั้นก็ รู้ยอดแล้วกันครับ แล้วค่อยยืดยาดกันทีหลังนะ เอาอะไรเดีย ก็อยากได้ ไบโกะ8 ดาวครับ ไม่ก็ซารี่ก็ได้ เอาซารี่ไอ้นั่นมาชนก็ได้ แต่ซารี่มันสูงสุดแค่7 ดาวใช่ปะไบโกะ8 ดาวก็น่าจะดีกว่า อยากได้ตัวชนเพิ่มครับ ยังไม่มีเลย ตอนนี้มีตัวเด็ดๆแค่ตัวเดียว เอาละ มอง7 ดาวก็ได้ กบแดง8 ดาวก็ได้ โอเค ลุย ส่งกระแสจิตผ่าน Wi-Fi ไปครับ เอาละ ตัวแรก นั่นไง นั่นไง สำเร็จครับ เซฟแป๊บ <laughs> แป๊บนึงนะ โอเค เซฟภาพแล้ว ตัวต่อไป ยิ้มละ ยิ้มละ เอาอะไรดีอะ เอาอีกอะ8 ดาวอีกอะ ก็8 ดาวอีกนะ โอเค8 ดาวดิ8 ดาว8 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 ดาว โอเคครับ ได้สนิกเกอร์ซารี่ กบ7 ดาวก็ได้ กบ7 ดาวก็ได้2 ตัว กบ7 ดาว2 ตัว กบ7 ดาว กบ7 ดาว ดรเอเคนี่ ขอกบ ขอเป็นกบ เป็ดไม่เอา เอากบ กบ7 ดาว กบ8 ดาว กบ7 ดาว กบ8 ดาว นั่นไงครับ <laughs> สุดยอด โคตรคุ้ม เซฟภาพแป๊บ สุดยอด สุดยอด อะไรอีก กบ8 ดาวอีกตัวแล้วกบ7 ดาวก็ได้ กบ8 ดาวแล้วกบ7 ดาวก็ได้ โอเค fighter เบโกไมตัวไบโก โอ้โห จัดเต็มจริงแล้วรอบนี้ โอเคครับไปดูของกัน โอ้โห สุดยอดจริงๆ อันนี้มีวันกบแดงแล้วป่ะ อยากได้กบแดงดาวต่ำๆเหมือนกัน แล้วกบวันกบแดงไม่ต้องวันหลังๆนี่นะ วันอาทิตย์ก็ลืมเปิดครับ เป็นไงล่ะ เทพไหม แม่ดวงมาดีมาก สุดยอดจริงๆ ได้จริงอะ สะเทือนวงการแล้วครับรอบนี้ ไบโกะมาแล้วครับ ล็อกเลยครับ เดี๋ยวหาย Neutralize Attack down 90% ครับ ก็จะเหลือพลังโจมตีแค่ 10% 16 วินะก็โดนทีก็จบอะ ก็เท่ากับอย่างตัวนี้พลังโจมตี 200,000 ใช่ปะเหลือ 10% ก็เท่านี้ครับ เหลือ 20,000 ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ล็อกแล้วกัน มีครบทุกสีแล้วครับแซลลี่ก็ได้ด้วยครับ ไอออนบอดี้ครับ เหมือนเป็นตัวแทงครับ เพิ่มเลือดให้ตัวเอง แต่ดาวน้อยไปหน่อย โอ้โห ได้ครบเลยว่ะ โอ้โห ลิง <laughs> แม่งคุ้ม ลอนลบแล้วครับ พอแล้ว เพิ่งแรกมา คุ้ม <laughs> นี่ครับกำลังอัพอยู่นะ รอสักครู่ เดี๋ยวจะรีวิวนี่ด้วยครับ เป็นแถวเลยนะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ เพิ่งเจอมาครับ เจอทีมใช้ skill เมื่อกี้ stun หมู่แล้วก็ slow หมู่ครับ เฮ้ย stun หมู่ด้วย2อย่างเลยครับ โอ้โห แม่ดีใจว่ะ สุดยอดได้จนได้ โอ้โห อย่างนี้ก็เลิกไม่ได้สิเนี่ย เต็มร้อยยังครับไล่อัพแล้วนะครับ ใจเย็นนะ มีรีวิวแน่ เอานี่ก่อนนะ ส่วนนี้ก็มีอยู่นี่ กดกบรอแป๊บแล้วกัน skill มันซ้ำไง แนวหน้าก็ไม่อยากได้เพิ่มแล้วไง มันไปตายอ่ะ ก็สู้ยาก ตอนนี้ก็เหลือแต่เลือกครับ กบ8ดาวให้ตัวไหนกินดี เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ รอแบบให้มันครบๆแล้วกินทีเดียวเลยดีกว่า เผื่อได้ตัวใหม่ๆด้วย พอเอ็ดเวิร์ดมันตกรุ่นแล้วอะน่าเสียดายอะ fast กับ slow very fast กับ normal อะเห็นปะต่างกันเยอะเลยอะจะลืมอีกแล้ว ที่ว่าเจอโหดๆใช่ปะล็อกก่อน เจ้า skill นี่ครับ AK AK มีตัวเดียวอ่ะ โอเค ล็อกไว้กัน นี่เอ้ยนี่เจอ stun ตัวนี้ครับ ตัวไกล มันเรียกได้เร็วน่าจะเป็น super master ด้วยครับ ตัว stun ไอ้นี่เป็นหนึ่งตัวใช่ป่ะ แล้วจะมีอีกตัวครับ นี่ครับ เจอไอ้ตัวนี้ครับ stun อีกตัวครับ แพ้ครับ สู้ไม่ได้เลย ก็คือผมใช้ไอ้นี่ใช่ไหมไปไหนละไฟหงอะไฟหงแนวหน้าครับใช้เป็นตัวกวาดใช่ปะแต่ก็โดนครับ โดน stun ผัดกัน stun ไม่ได้ออก skill เลย แล้วสักพักครับ พอเราเริ่มนิ่ง เราอาจจะเหลือแนวหลังใช่ป่ะเขาก็ดับบี้กวาดครับ ดับบี้กับเจโร่ช่วยกวาดครับ แพ้ครับ แต่อย่างว่าเขาเล่นเป็น AI ไงเขาจัด2ทีมได้ เล่นด้วยตัวเองมันกดยาก แต่ถ้าจัดทีมแบบนั้นนะโหดร้ายกับคนอื่นมาก มีตัวโล่ขวางหน้าด้วยครับทำให้เราแบบบุกกลับไม่ได้ โอเคสุดยอด เช็คกันอีกรอบครับอวดกันอีกรอบ อิจฉาละสิถ้ากบเกี่ยวกินได้หมดแล้วครับ อ่านดู skill ก็ได้ครับ อีโวถึงป่าวะ ของกูไม่ครบเหมือนกัน โอเคครับ สบายๆ มัน stun ใช่ไหมล่ะ Lightning Core เลือกสายฟ้า อยากรู้ว่ามันกี่วิ แล้วมันตี very fast เลยครับ Move normal ตี very fast ไอตัวนั้นเท่าไหร่วะ ฟ้าทั้งคู่อ่ะ อ๋อไอ้นี่ตีเร็วกว่า สุดยอด ส่วนนี้ Ice Blast ครับ slow หมู่ครับ slow หมู่รู้สึกมันจะยืนห่าง ระยะยืนมันไกลกว่า AK ไง AK มัน Ice Blast ที่จริงแต่มันยืนใกล้ครับ slow หมู่มันยืนใกล้ไง มันยืนใกล้มันก็ตายดิ แล้วก็ very fast กับ slow ครับ very fast นี่มันเร็วเกินนะ ตัวยืนหน้า very fast แล้วไม่ใช่ตัวแทงอะวิ่งไปตาย very fast slow เป็น fast กับ normal ครับ ถือว่าสมดุลกว่า น่าจะดูดีกว่าครับ ส่วนอันนี้ Red Maelstrom ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ หวังว่ามันจะ splash ไกลขึ้น เพราะธรรมดาเป็นตัวแนวหน้าอยู่แล้วล่ะ very fast กับ normal เทียบกับ yellow ที่เราใช้กันครับ ดับบี้น่าจะยืนห่างกว่าหน่อย very fast กับ slow ครับ เทียบกับ yellow อาจจะใกล้เคียงสุดระยะยืนกันใกล้ๆกัน ไหนวะ เอาไปเลยฟาสโลครับ ระยะยืนมันน่าจะไกลมันจะอยู่ ระยะเดียวกับเจโร่ครับ แต่น่าจะตีเร็วกว่า แล้วหวังว่ามันจะสเปดไกลกว่าด้วย หวังว่าให้มันถึงเจมเลยล่ะ ถ้าถึงอ่ะ โอ้โห เทพ น่าใช้ ก็จะคงจะ ลองดูให้ ทีละตัวนะ คิวยาวเลยทีนี้ สิ้นเดือนเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ จัดอีกชุด เอาละครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม เปิดโชว์อีกรอบ แม่สุดยอดจริงๆรอบนี้ คุ้มสุดๆ ไนท์ไบโกะ สวัสดีครับ